สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหรวยโว้ยนะครับต่างดาวบาร์เซโลนาเนี่ยขายสิทธิ์ทีวีอีกรอบครับรอช้อปปิ้งอีกสี่แข้งดังนะครับโอ้โหรวยแล้วสำหรับบาร์เซโลนาตอนนี้นะฮะโอ้โห มุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อเมืองกระทิงดูดเนี่ยกระพือข่าวว่าบาร์เซโลนาครับหวังว่าจะได้เงินซื้อนักเตะเป้าหมายอีกสี่รายอีกราวประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ระหว่างเตรียมขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเพิ่มเติมนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่พวกเขาต้องการขณะที่ชาบี้นันเดสเนี่ยยังอยากได้แบรนนาโดซิวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับรวมถึงราฟินญาของลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะและชูกุนเด้ครับกองหลังของเซบีย่าด้วยนะครับอือหือรายงานอ้างว่าพวกเขาเนี่ยมองหาทางรับทรัพย์ก้อนโตด้วยการขายลิขสิทธิ์ทีวีเพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านปอนด์นะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับต่างดาวบาร์เซโลนาเนี่ยตัดสินใจขายค่าลิขสิทธิ์ทีวีไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับกลุ่มทุน Sixth Street Partner นะครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาต้องการขายสิทธิ์เพิ่มเพื่อหาเงินมาดำเนินการในตลาดนักเตะต่อไปนะครับสโมสรเนี่ยหวังว่าจะสามารถขายสิทธิ์ครั้งนี้ได้ทันวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นวันที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเริ่มต้นทัวร์สหรัฐอเมริกาพร้อมลงสนามอีกสี่นัดด้วยกันนะครับ หากดีลดังกล่าวประสบความสำเร็จสามารถคว้านักเตะเป้าหมายสี่รายได้เรียบร้อยเนี่ยพวกเขาก็จะยังเหลือเงินมากพอที่จะซื้อเซซ่าอาร์ชปลิเกตาและมาร์กอสอลอนโซมาจากเชลซีด้วยนะครับการขายสิทธิ์ครั้งแรกทำให้พวกเขาเนี่ยได้เงินเข้าสโมสรราวประมาณ สองร้อยเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรทำให้ปีงบประมาณนี้เนี่ยไม่มีตัวแดงนะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกสำหรับทัพต่างดาวบาร์เซโลนานะครับมีข่าวว่าจะขายสิทธิ์ทีวีเนี่ยเพิ่มเติมอีกนะเพื่อที่จะช็อปสี่แข้งดังแล้วก็จะเพิ่มมาร์กอสอลอนโซกับเซซ่าแอชปลิเกตาจากเชลซีด้วยนะครับอืม เงินนี่คือพันละวันเลยนะครับหมุนคือแบบสุดจัดนะครับตอนนี้ครับคือรวยรวยมากๆสำหรับบาร์เซโลนาตอนนี้นะครับทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้นะครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงเย็นครับสวีดัสสวัสดีครับ